สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องหลงทั่วไทยครับวันนี้เราจะมารีวิวพระเครื่องนะครับผมวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็เข้ามาชมคลิปนี้นะผมแล้วยังไม่ได้เคยกดติดตามช่องนะผมฝากกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ช่องนี้เราไม่ได้มีแค่การรีวิวพระนะผมเราได้มีการรีวิว บรรยากาศในวัดก็มีนะผมวันบรรยากาศในวัดที่วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะผมเพิ่งไปมาไปทำคลิปรีวิว ไปที่วัดห้วยด้วนมาเมื่อวันที่25 ตุลาคมที่แล้วนะผมวันที่ 25 ตุลาคมที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมก็ฝากกดติดตามช่องแล้วก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับใน playlist ได้เลยนะครับผม ก็จะมีทั้ง การถ่ายรีวิวบรรยากาศในวัดนะผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้วนะผมแล้วก็ ราคาวัตถุมงคล รุ่นต่างๆที่อยู่ในวัดเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างแล้วก็ราคา หน้าวัดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ที่เพื่อนๆหลายๆท่านอยากทราบนะผมมีบอกไว้อยู่ในคลิปหมดแล้วนะครับผมก็ใครที่อยากชมก็ฝากกดติดตามแล้วก็เข้าไปชมในช่องได้เลยนะสำหรับช่องหลงทั่วไทยนะครับผม สำหรับวันนี้นะผมเราก็จะมารีวิวเนี่ยนะครับผมพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นซึ่งรุ่นนี้ผมได้มานานและ ได้มาตั้งแต่ ก่อนที่จะไป รีวิวถ่ายรีวิวที่วัดห้วยด้วนให้ได้ชมผมก่อนวันที่25นั่นเองก็ได้มานะผมก็เป็นเหรียญรุ่นนี้นะผมรุ่น5แชะ2นะผม5แชะ2ได้มีอยู่2รุ่นนะผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวแกะกล่องลุ้นเนื้อกันนะผมว่า จะได้เนื้ออะไรนะผมมีอยู่2รุ่นนะผมนี่2รุ่นซีนเดิมนะผมซีนเดิมนี่ ซีนเดิม2รุ่นนะผมซึ่งรุ่นนี้ ที่ผมบูชามาเพราะว่าผมชอบนะผมชอบ ตัวเหรียญเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็ผมชอบเหรียญที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพื้นเหรียญที่เป็นแอ่งกระทะนะผมแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเส้นรัศมีหรือเส้น สายฝนอะแตกออกจากองค์หลวงพ่อที่อยู่กลางเหรียญแตกออกเหมือนเป็นเส้นรัศมีเนี่ยผมชอบมากเหรียญแบบประเภทเนี่ยผมเลย เช่าบูชามาจองมานะผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้เนื้อแบบที่อยากได้หรือเปล่านะผมเพราะว่า งบเรามีแค่ สำหรับ จองลุ้นเท่านั้นนะผมไม่มีไปจองรายการหลักๆอย่างเขานะผมก็ใช้อาศัยในการจองลุ้นเอาแล้วก็เก็บเอาไม่ว่าจะได้เหรียญแบบไหนผมก็เก็บนะผมเพราะว่า ผมเลือกเก็บ เฉพาะที่ชอบอยู่แล้ว ไม่สนใจว่าจะเป็นแบบไหนนะผม เชื่อในพุทธคุณทุกเหรียญนะผมเชื่อในพุทธคุณทุกเหรียญนะศรัทธา มีบารมีเกิดนะผมยังไง โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องลุ้นเนื้อกันเลยนะผมซึ่งเหรียญรุ่นนี้ผมอาจจะ ไม่ได้พูดถึงว่า วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างมาอย่างไงเพราะว่าผมหาไม่เจอผมลืมเพราะว่าตอนแรกก็มีแหละแต่ผมลืมนะผมไม่รู้ว่าผมเอาไปไว้ไหนแล้ว แต่เดี๋ยวมาดูลุ้นเนื้อกันเลยว่าได้เนื้ออะไรแล้วก็ เนื้อที่ได้เนี่ยมีการจัดสร้างจำนวนเท่าไหร่นะผม เดี๋ยวมาดูกันนะผมกล่องแรกนะผมนี่ลักษณะของกล่องก็จะเป็นแบบนี้ กล่องสีแดงเลือดหมูเข้มๆอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมฮะ นี่ด้านหลังแบบนี้ ถุงซีลเป็นแบบนี้นะผมทุกกล่องนี่มีลวดลายสกรีนหน้ากล่องแบบนี้นะผม ลวดลายเนี่ยผมอ่านไม่ออกหรอกเป็นภาษาอังกฤษนะผมซึ่ง ฟอนต์มันก็ทำให้อ่านไม่ออกอยู่ดีนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไร HENG เฮงมั้งครับ เฮงเฮง ใช่ไหมเฮงเฮง เฮงเฮงแต่ตัวทั้งล่างอ่านว่าอะไร Amulet ใช่ไหมเฮงเฮง Amulet ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะผม ภาษาอังกฤษไม่แข็ง โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะเลยเนี่ยซีลก็เป็นแบบนี้สกรีนว่าเฮงเฮง Amulet แล้วกันนะครับผมภาษาอังกฤษไว้ รอบซีลเลยแล้วก็ลักษณะของการซีลก็ซีลปิดทั้งกล่องแบบนี้นะผมมีเปิดตรงช่วงก้นกับหัวกล่องไว้แบบนี้ เรามาลองแกะกันเลยนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวนะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเตรียมตัวนอนแล้ว ลุยกับพรุ่งนี้นะผมพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วทำงานนะผมลุยกับการทำงานแล้วก็ เป็น วันแรกนะผมของเดือนพฤศจิกายนด้วยแล้วก็เป็นวันแรกของการปลดคลายล็อกดาวน์ด้วย นี่ โอเคนะผมพอเปิดเข้ามาหน้ากล่องก็จะเห็นลักษณะกล่องเป็นแบบนี้นะผมอาจจะต้องขออภัยในเรื่องของไฟนะผม ผมปิดแฟลชตรงนี้ดีกว่า นี่ จะได้มีไฟอย่างนี้โอเค หน้ากล่องนะผมก็จะเหมือนเดิมนะผม ด้านหลังไม่มีอะไรนะผมจะมีสกรีนตรงนี้เป็นเหมือนกับขนาดของกล่อง A3 นี่ A3 อันนี้ นะผม ด้านหน้าก็จะสกรีนลายกระหนกลายไทยทั้ง4มุมบนล่างนะผมนี่4มุมบนล่างเลยบน ด้านบนนะผมจะเขียนเป็นตัวอักษรฟอนต์ไทยนะผมฟอนต์ไทย ฟอนต์ไทยแบบวัดนะผมเหรียญรุ่น นี่เหรียญรูปเหมือนนี่เหรียญรูปเหมือนรุ่น5แชะ2นี่นะผมเหรียญรูปเหมือนรุ่น5แชะ2ตรงกลางก็จะเป็นลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะผมนี่เป็นแบบนี้เลย ตรงนี้จะเป็นเลข5มีอักขระยันต์อย่างนี้นะผมด้านล่างนะผมจะเขียนว่าพระราชมงคล วัชราจารย์ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นี่นะผม หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะผมสกรีนด้วย เขาเรียกอะไรหมึกสีทองแบบนี้ ลักษณะของกล่องก็จะสกรีนด้วยหมึกสีทองหลายๆรุ่นนะผม นี่สวยงามโดนไฟวิ่งมาอ่านไม่ออกเลย <laughs> โอเคนะผมโอเคเดี๋ยวมาลุ้นเนื้อด้านในกันเลยแกะกล่องเลยดีกว่าปึ๊บ โอเคนะผมด้านบนมีแผ่นฟองน้ำ1แผ่นอย่างนี้ โอ้ยเหรียญแบบนี้มีลุ้นครับผม2K หรือเปล่า เนื้อ 2K หรือเปล่าอย่ามาลุ้นกัน ก็เปิดมาก็จะเจอนี่ครับผมแผ่นฟองน้ำกันกระแทกชั้นบน1ชั้นนะผมแล้วก็เหรียญอยู่ตรงกลางด้านล่างจะเป็น แผ่นกำมะหยี่สีแดงกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งส่วนตัวเหรียญเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเห็นแบบนี้แล้วก็คล้ายๆจะเป็น 2K หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมเพราะว่า เห็นเงินเงินทองทองอยู่ ฟึบน่าจะ 2K นะผม 2K แน่ๆนี่ รายการที่42หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมเขียนแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ รายการที่42หรือเปล่านี่ด้านหลังนะผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ฟึบ2K แน่ๆครับ 2K แน่ๆแต่มารู้กันว่าใช่หรือเปล่าแต่น่าจะเป็น 2K นะผม รายการที่42ใช่ครับเนื้อ 2K นะผม จำนวนจัดสร้างอยู่ที่500เหรียญนะผม500เหรียญ500เหรียญนี่ 2K นะผมนี่ เหรียญรุ่นนี้จะตอกโค้ดหมายเลขอยู่ที่ด้านหน้าเหรียญนะผมด้านหน้าเหรียญเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะฮะ ส่องกล้องให้ชมแบบไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเพราะว่ากล้องกับผมเนี่ย ไม่ค่อยไปด้วยกันนะผมเพราะว่า ไม่เคยส่องกล้องผ่านกล้องโทรศัพท์อีกทีนี่ หมายเลขนะผม282นะผม282นะนี่282นะผม นี่ส่วนด้านนี้ก็ ตอกเขาเรียกตอกโค้ด ไม่รู้ว่าโค้ดอะไรมองไม่ชัด ไม่รู้ว่าโค้ดเป็นโค้ดเลขอะไรนะผมหรือเป็นโค้ดอะไรโค้ดดอกบัวหรือโค้ดพัดยศหรือเปล่าแต่เป็นพอพานอยู่ตรงกลางนะผมเนี่ย นี่นะครับผมตอกโค้ดแบบนี้ ถ้าดูลักษณะก็เป็นเนื้อ 2K นะผมสร้างจำนวน500เหรียญนะผมสร้างจำนวน500เหรียญสวยนะครับเนื้อ 2K พื้นเนี่ยลักษณะของพื้นเหรียญนะเป็นแอ่งกระทะเหมือนกันนะผมแต่ เหมือนจะเป็น ยิงทรายหรือเปล่า แต่ก็ชอบนะผมสวย นี่นะครับ ด้านขอบจะเป็นอักขระเลขยันนะผมนี่อักขระเลขยัน นี่ ถ้ามองไม่เห็นต้องขออภัยนะฮะส่องกล้องไม่ชัดเจน นี่นะครับ นี่ขอบนะครับ ดูตรงองค์หลวงพ่อนะผมตรงเส้นผม นี่ ชัดเจนนะผม ชัดเจนหน้าผากนะครับคิ้วนะฮะนี่ ดวงตานะครับผม สังคตินะครับ จีวร นี่แล้วก็เลข5ไทยนะผมแล้วก็ลักษณะหางจะเป็นเหมือนยันนะผมไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่เหมือนยันแหละครับนะครับนี่ยันปลายยันนะผม ตรงไหปลาร้า สวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับสวยงามนะครับนี่รุ่นนี้ก็มีความสวยงามที่ใครที่อยาก เก็บเหรียญสวยๆก็แนะนำอีกหนึ่งเหรียญนะผมอีกหนึ่งรุ่นนะผมนี่สวยสวยจริงๆครับส่วนด้านหลังเนี่ย ผม อยากจะแกะเหมือนกันนะผมแต่ผมก็ อยากจะแกะตรงนี้ออกถ่ายให้ชมนะผมแต่ก็ไม่อยากจะทำให้เสียนะผมเสียรูปแบบไป นี่ มาดูกันแบบนี้ก็แล้วกันนะนี่ลักษณะของด้านหลังก็จะเป็นเหมือนยันนะผมยัน ตรงกลางจะเป็นยันนะผมยันแบบนี้ ด้านล่าง พยายามจะ ถ่ายให้เห็นอ๋อถุงแตก ไม่เป็นไร ไหนๆก็ถุงแตกแล้วอย่าแกะออกมาให้ได้ชมเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน นี่นะครับด้านหลัง100นะผมนี่100เห็นไม่ชัดนี่หลวงพ่อพัฒน์นะผมปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มีเลขไทยเลข100อายุหลวงปู่นะผม อายุของหลวงปู่ นี่นะครับ โอเคนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนด้านข้างของเหรียญนี่ด้านข้างของเหรียญนะผมเป็นแบบนี้ นี่ อย่าหาว่าผมไม่ถ่ายให้เห็นอีกนี่ถ่ายแล้วนะครับผมด้านข้าง เป็นแบบนี้นะผมไม่ค่อยอยากถ่ายเพราะว่ามันแสงไฟมันสะท้อนมันไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้1รุ่นนะผมรุ่นแรกก็จะเป็นเนื้อ 2K นะผมเนื้อ 2K เดี๋ยวสำหรับ ซีลที่แตกไปเดี๋ยวผมใช้ไฟลนแล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะผม โอเค รุ่นแรกนะผมเป็นเนื้อ 2K เนื้อ 2K อย่ามาดู กล่องที่2นะผมเป็นเนื้ออะไรกล่องที่2เป็นเนื้ออะไร โอเคนะครับมาดูลุ้นเนื้อกล่องที่2กันเลย ปึ๊บ นี่กล่องที่2นะครับ เหมือนกันนะผมซีลเหมือนกัน นี่ มาดูกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกล่องที่2นี่นะครับ นี่กล่องที่2ด้านหน้าเหมือนกันนะครับนี่ด้านหน้าเหมือนกัน มาลุ้นกันเลยครับ โอ้โห 2K เหมือนกันมั้งฮะ ชัวร์เลยครับ 2K เหมือนกันครับ เฮ้ย ไม่ใช่ 2K ครับผม 43 เป็น 3K ครับ เป็นเนื้อ 3K ครับผมอันนี้ นี่ครับ ได้ทั้ง 2K 3K มานะครับผม ซีลแตกเหมือนกัน มาดูด้านหน้าครับ ความแตกต่างระหว่าง 2K กับ 3K เป็นแบบไหนนะครับผม นี่ ก็ลักษณะของความแตกต่างก็ชัดเจนครับผม ตรงขอบเหรียญ ขอบเหรียญ 2K กับ 3K ขอบเหรียญ 2K ก็จะเป็นสีเงินครับ 3K จะออกเป็น สีออกแดงๆนะ แล้วก็ตรงจีวรนะผมก็จะแดงๆ นี่เห็นไหมฮะ 2K กับ 3K สร้างจำนวน 500 เหรียญเหมือนกันนะผม 500 เหรียญเหมือนกัน นี่นะครับ สร้าง 500 เหรียญนะครับ เท่ากันนะผมสร้างทั้งสองเนื้อนี่คือสร้างจำนวน 500 เหรียญเท่ากันนะผมนี่ จะมาดูกัน หมายเลข 212 นะผม 212 เหรียญนี้ 282 นะผม ใช่ไหม 2K นี้ 282 นะผม นี่ 2K 282 นะครับผม ส่วน 3K 212 นะผม นี่ ดูครับ ดูความสวยดิ 3K ก็สวยนะผม สวยสวยไม่แพ้กันนะผม 2K กับ 3K นี้มีสีเพิ่มมาด้วย มีความสวยไปอีกแบบนะฮะ นี่ โค้ดเหมือนกันนะผม โค้ดเหมือนกัน โค้ดพอพานตรง มองไม่เห็น ตรงนี้เหมือนกันนะผม นี่นะครับ 212 หรือ 202 วะ 202 นะ ไม่202 นะผม ไม่ใช่ 212 นะ 202 นี่นะฮะ บอกเลยงวดนี้มี 2 แน่นอนเลย ชัดๆ นี่นะครับ 202 นะผม อันนี้ 3K เป็น 202 นะครับ แก้หมายเลขใหม่นะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะผม ด้านหลังก็จะไม่แตกต่างจาก 2K เท่าไหร่ครับผม มีแค่ตรงอักขระยันต์เนี่ยครับ ที่จะมีสีเพิ่มขึ้นมา ปกติ 2K อักขระยันต์ด้านหลังเนี่ยจะมีแค่2สีคือทองกับเงินนะผม ทองกับเงิน ส่วน 3K เนี่ยก็จะมีสีทองแดงขึ้นมานะผม ทองแดงขึ้นมา ทองแดงหรือนาคขึ้นมานะผม นี่ นี่ครับเหมือนกันนะผมเหรียญข้างหลังสกรีนเหมือนกัน หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์เช่นกันนะผม นี่นะครับ ด้านข้างเหรียญเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมสองลุ้นนะครับผมสองเนื้อนะผมแต่ ไม่ต่าง เขาเรียกอะไรวะ ไม่ห่างกันไม่ห่างกันคืออันนี้รายการที่ 42 ส่วนอันนี้รายการที่ 43 นะผมเป็นเนื้อ 2K สร้างจำนวน 500 เหรียญนะผมแล้วก็เนื้อ 3K สร้างจำนวน 500 เหรียญเช่นกันนะผม ซึ่ง ในใบรายการเนี่ย เขาระบุเนื้อมาเนี่ย ถึงกับ มีทั้งหมด 60 รายการเลยนะครับผม 60 รายการเลยนะผมซึ่งเนื้อต้นๆที่สร้างน้อยจริงๆก็จะมีเนื้อทองคำ ลงยาแดงนะผมสร้างจำนวน 1 เหรียญนะผมแล้วก็ เนื้อทอง หลังเรียบจานนะผมนี่หลังเรียบแล้วก็มีรอยจานเนี่ย1เหรียญนะผมแล้วก็ มีจำนวนจัดสร้างที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ300เหรียญเนี่ยก็จะเป็นรายการที่3 4 5 6 แล้วก็7นะผมเป็นรายการที่เพิ่มขึ้นมาที่มีจำนวนจัดสร้างเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะผมก็ จำนวนจัดสร้างก็คือ300เหรียญนะผมมีทั้งเหรียญเงินเนื้อเงินนะผมเนื้อเงินลงยาธงชาติลงยาแดงเนี่ยลงยาเขียวลงยาม่วง3สีอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่มีจำนวนจัดสร้างที่อยู่ประมาณ333เหรียญนั่นเอง นะผม333เหรียญ ก็คือเนื้อ นวะโลหะหน้ากากเงินลงยาจีวรอันนี้ก็333เหรียญนอกนั้นก็จะเพิ่มมาที่500เหรียญบ้าง555เหรียญ559เหรียญแล้วก็เพิ่มเป็น 1,000 เหรียญนะผม 1,000 เหรียญสร้างสูงสุดที่มีจำนวนเนื้ออยู่ก็คือเนื้อ มหาชนวนนะผมมหาชนวนนี่จะสร้างจำนวน 1,200 เหรียญซึ่งก็จะแตกย่อยแตกแยกไปอีกหลายรายการรายการละ 1,200 เหรียญเช่นกันนะผมก็ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ เหรียญรุ่น5แชะ2นะผมเหรียญรุ่น5แชะ2ซึ่ง2เหรียญที่ได้มาก็ถือว่า สวยและก็จำนวนจัดสร้างน้อยนะผม500เหรียญ500เหรียญเท่านั้นทั้ง2รายการนะผมรายการละ500เหรียญนะผมก็ จะถือว่าอยู่ใน ระดับต้นๆของเหรียญที่น่าเก็บ ในรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่า จำนวนจัดสร้างเนี่ยน้อยแล้วก็เป็นเนื้อพิเศษก็คือเนื้อ 2K กับ 3K ลักษณะของเหรียญทั้ง2เนื้อนี้ก็สวยงามนะผมสวยงาม สวยงาม สำหรับคนที่ชอบเก็บแบบเนื้อ 2K 3K เนี่ยโอ้โหต้องชอบนะผมรุ่นนี้เพราะว่าความชัดของเหรียญนี่ชัดเจนมากนะผมชัดเจนมาก แล้วก็รายละเอียดเนี่ยเก็บได้ดีนะผมการเก็บรายละเอียดของเหรียญนี่สวยสวยนะครับโอเคนะครับผมก็หวังว่า คลิปนี้ก็จะถูกใจเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนนะผมที่เข้ามาดูนะผมแล้วก็สำหรับใครที่ชอบใครที่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้นะผมแล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงคือ ถ้ามีโฆษณาขึ้นก็ฝากกดดูซะหน่อยนะผมอย่ากด skip นะผมก็ปล่อยให้โฆษณาเล่นผ่านจบไปเลยก็ได้นะผมก็อย่าไปกด skip นะผมเพื่อ ให้ <laughs> ทางช่องมีรายได้นะผมรายได้เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับผม จะได้มีรายได้ไปเช่าบูชาเหรียญรุ่นอื่นๆมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะผมได้ชมกันนะครับ ได้ชมกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับช่องนี้นะผมช่องหลงทั่วไทยใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิว ล่าสุดจากการไปรีวิวที่วัดห้วยด้วนก็กดติดตามช่องแล้วเข้าไปดูในช่องได้เลยนะผมรีวิวล่าสุดหลังจากปิดโควิดมานานแล้วก็เปิดขึ้นมาเนี่ยก็เพิ่งเข้าไปนะผมได้มีโอกาสกลับบ้านแล้วก็ไปถ่ายมาให้ได้ชมนะผมก็ ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับช่องนี้บ๊ายบายครับ